ตามรอยสุนทรครูกวี นิราศภูเขาทอง มีความยาว 176 คำกลอน เป็นนิราศเรื่องสั้นที่สุดของสุนทรภู่ เล่าเรื่องการเดินทางจากวัดราชบูรณะ ไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทอง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อออกพรรษาแล้วในปีพุทธศักราช 2373 เวลานั้นมีอายุได้ 45 ปี ในการเดินทางครั้งนี้มีหนูพัดตามไปด้วย เดินทางผ่านตำหนักแพและพระบรมมหาราชวัง โรงเหล้า บางจาก บ้านญวน วัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี ตลาดแก้ว บางธรณี บางพูด บ้านใหม่ สามโคก บ้านงิ้ว จนกระทั่งถึงพระนครศรีอยุธยา ผู้แต่ง สุนทรภู่ มีนามเดิมว่า ภู่ นิราศ บทประพันธ์ที่แต่งเพื่อรำพันถึงการจาก หรือการพลัดพรากจากผู้เป็นที่รัก โดยมีการเดินทางและบันทึกเรื่องราวสิ่งที่พบเห็น ลักษณะคำประพันธ์ นิราศภูเขาทอง แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนนิราศ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่กลอนนิราศนิยมเริ่มบทแรกด้วยวรรครับ และจบด้วยคำว่าเอย จุดประสงค์ในการแต่ง เพื่อเล่าเรื่องการเดินทางจากวัดราชบูรณะ วัดเลียบ ไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทอง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากออกพรรษาแล้ว สุนทรภู่ออกจากวัดราชบูรณะไป พร้อมกับบุพัตซึ่งเป็นบุตรชาย และกล่าวถึงสาเหตุที่เดินทางออกจากวัดราชบูรณะไว้ว่า เหลือรำลึกนึกหน้าน้ำตากระเด็น เพราะขุกเข็ญคนพาลมารานทาง จะยกหยิบทิบดีเป็นที่ตั้ง ก็ใช้ถังแทนสัตว์เห็นขัดขวาง จึงจำราอาวาสนิราศร้าง มาอ้างว้างวิญญาในสาคร สุนทรภู่ล่องเรือตามลำน้ำเจ้าพระยา ผ่านตำหนักแพและพระบรมมหาราชวัง ได้ครวญถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รำพันถึงความหลังในอดีตที่เคยได้เข้าเฝ้า ใกล้ชิด รวมถึงความทุกข์ที่ได้รับเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาด ด้วยไร้ญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญ ทั้งโลกซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา ถึงหน้าแพแลเห็นเรือที่นั่ง คิดถึงครั้นก่อนมาน้ำตาไหล เคยหมอบรับกับพระจมื่นไวย แล้วลงในเรือที่นั่งบัลลังก์ทอง เคยทรงแต่งแปลงบทพจนาถ เคยรับราชโองการอ่านฉลอง จนกฐินสิ้นแม่น้ำในลำคลอง มิได้ข้องเคืองขัดหัตถยา เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนธตลบ ละอองอบรสรื่นชื่นนาสา สิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธา วาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนธ์ เมื่อเดินทางถึงวัดเขมาภิรตารามในจังหวัดนนทบุรี สุนทรภู่ได้กล่าวว่าเพิ่งจะมีงานฉลองไปเมื่อเร็วๆนี้ และคงจะเป็นงานฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อถึงบางธรณี สุนทรภู่ได้กล่าวถึงความทุกข์ยากลำบากของตนเองที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องพเนจรเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยคยากใจให้สะอื้น โอ้สุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึง42,000ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย ล้วนหนาวเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา เมื่อเดินทางถึงสามโคก สุนทรภู่ได้กล่าวรำพันว่า เมื่อสิ้นรัชกาลที่สอง ชื่อเสียงของตนก็พลอยหมดสิ้นไปด้วย สุนทรภู่ได้อธิษฐานว่า เกิดชาติใด ขอให้ตนได้เป็นข้ารับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท หากพระองค์เสด็จสวรรคต ก็ขอให้ตนสิ้นชีวิตตามไปด้วย สิ้นแผ่นดินสิ้นนามตามเสด็จ ต้องเที่ยวเตร็ดเตร่หาที่อาศัย แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลี สิ้นแผ่นดินขอให้สิ้นชีวิตบ้าง อย่ารู้ร้างบงกชบทศรี เมื่อเดินทางถึงบ้านงิ้ว สุนทรภู่กล่าวว่า ตั้งแต่เกิดมาตนยังครองตัวไว้ได้โดยไม่มัวหมอง ตนไม่เคยเป็นชู้กับใคร ไม่ต้องปีนต้นงิ้วเมื่อตายไปแล้ว แต่ในเวลานั้นเกิดจะต้องปีนกับเขาบ้างหรืออย่างไร งิ้วนรก16องคุลีแหลม ดังขวากแซมเสี้ยนแทรกแตกไสว ใครทำชู้คู่ท่านครั้นบรรลัย ก็ต้องไปปีนต้นหน้าขนพอง เราเกิดมาอายุเพียงนี้แล้ว ยังคลาดแคล้วครองตัวไม่มัวหมอง ทุกวันนี้วิปริตผิดทำนอง เจียนจะต้องปีนบ้างหรืออย่างไร เมื่อสุนทรภู่เดินทางโดยทางลัด ตัดออกทางกลางนา ต้องถ่อต้องค้ำเรือด้วยความทุลักทุเล สุนทรภู่ก็นึกถึงความสุขสบายที่เคยได้รับมาในอดีต ในช่วงที่ได้เป็นขุนสุนทรโวหาร ได้สวนเสเฮฮากับเพื่อนฝูง แต่พอตกยากเพื่อนๆเหล่านั้นก็พากันหลบลี้หนีหน้าไปสิ้น เหลือแต่เพียงหนูพัดซึ่งเป็นบุตรชายเท่านั้น เมื่อเดินทางผ่านหน้าจวนเจ้าเมืองอยุธยา ซึ่งขณะนั้นพระจมื่นไวย ซึ่งเคยเป็นเพื่อนกับสุนทรภู่ในสมัยรัชกาลที่สองเป็นเจ้าเมืองอยู่ สุนทรภู่ไม่กล้าแวะเข้าไปเยี่ยม เกรงว่าอาจจะจำตนไม่ได้ หรืออาจจะไม่ยินดีต้อนรับ จึงแวะจอดเรือพักที่ท่า ตรงข้ามหน้าวัดพระเมรุ มาทางท่าหน้าจวนจอมผู้ ครั้ง คิดถึงครั้งก่อนมาน้ำตาไหล จะแวะหาถ้าท่านเหมือนเมื่อเป็นวัย ก็จะได้รับนิมนต์ขึ้นบนจวน แต่ยามยากหากว่าถ้าท่านแปลก อกมิแตกเสียหรือเราเขาจะสวน เหมือนเข็ญใจใฝ่สูงไม่สมควร จะต้องม้วนหน้ากลับอับประมาณ พอรุ่งเช้า สุนทรภู่ก็ได้เดินทางไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทอง ได้บรรยายลักษณะเจดีย์ ซึ่งในเวลานั้นทรุดโทรมมาก ทั้งตรงฐานลานร้าวถึงเก้าแฉก เผยอแยกยอดทรุดก็หลุดหัก โอ้เจดีย์ที่สร้างยังร้างรัก เสียดายนักนึกหน้าน้ำตากระเด็น กระนี้หรือชื่อเสียงเกียรติยศ จะมิหมดร่วงหน้าทันตาเห็น เป็นผู้ดีมีมากแล้วยากเย็น คิดก็เป็นอนิจจังเสียทั้งนั้น สุนทรภู่จึงอธิษฐานขอพรพระไว้ว่า จะเกิดชาติใดๆในมนุษย์ ให้บริสุทธิ์สมจิตที่คิดหมาย ทั้งทุกข์โศกโรคภัยอย่าใกล้กราย แสนสบายบริบูรณ์ประยูรวงศ์ ทั้งโลโภโทโสและโมหะ ให้ชนะใจได้อย่าไหลหลง ขอฟุ้งเฟื่องเรืองวิชาปัญญายง ทั้งให้ทรงศีลขันธ์ในสันดาน อีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่ว อย่าเมามัวหมายรักสมัครสมาน ขอสมหวังตั้งประโยชน์โพธิญาณ ตราบนิพพานชาติหน้าให้ถาวร เมื่อกราบขอพรพระแล้ว สุนทรภู่ได้พบดอกบัวที่มีพระธาตุอยู่ตรงเกสร จึงได้อัญเชิญลงเรือโดยใส่ไว้ในขวดแก้ว แต่พอรุ่งเช้าปรากฏว่าพระธาตุนั้นได้อันตรธานหายไปแล้ว เลยคิดว่าตนเองนั้นบุญน้อย ตอนขากลับ สุนทรภู่ใช้เวลาเดินทาง1 วัน มาถึงท่าหน้าวัดอรุณราชวราราม ได้เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูป ทั้งยังกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้เกิดความสบายใจ และในตอนเช้าต่อมา สุนทรภู่กล่าวว่าถึง เรื่องนี้ไม่ได้จากหญิงคนรักจริงๆ เพียงแต่สมมติขึ้นเท่านั้น ใครจะมีที่รักสมัครมาศ แรมนิราศรั้งมิตรพิศมัย ซึ่งควรคร่ำทำทีพิรี้พิไร ตามวิสัยกาพย์กลอนแต่ก่อนมา เหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัด สารพัดเพียรชะนังเครื่องมังสา อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกา ต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจ